เราเป็นเพียงสื่อกลางเท่านั้นติดต่อซื้อขายกับเจ้าของโดยตรงตามเบอร์โทรใต้คลิปได้เลยครับสำหรับคลิปไหนที่ขายแล้วแจ้งไว้ในช่องแสดงความคิดเห็นได้เลยเราจะลบคลิปออกให้ครับ
ช่อง YP สวัสดีครับคลิปนี้ผมก็มาชี้เป้ารถสวยๆให้ท่านผู้ชมเลือกซื้อเลือกใช้นะครับคันนี้เป็นรถบ้านสภาพดีเลย เครื่องเกียร์สมบูรณ์ เบรกเปลี่ยนให้ใหม่ครับช่วงล่างใหม่หมด รถเดิมๆบางๆ สภาพดีมาก พร้อมใช้งานได้เลยไม่ผิดหวังครับ เจ้าของขายเพราะว่าไม่มีที่จอดนะครับ Isuzu Vertex นะครับคันนี้ปี 96 ในราคาสุดคุ้ม เปิดมาที่ 48,000 บาทครับ รถสภาพดีครับ พร้อมใช้งาน เจ้าของดูแลเรียบร้อยครับ ดูแลมาอย่างดี ถ้าชอบฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย มีสวยๆ คุ้มๆ ให้เลือกซื้อประจำ ได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆครับ ฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วยนะครับ สีสันเดิมบางรอบคัน 48,000 บาท เล่มชุดโอนครบครับ ราคานี้ต่อรองกันได้ด้วย พิกัดดูรถอยู่นนทบุรี ท่านใดสนใจก็ไปดูตัวจริงแบบทดลองขับ ประกอบการตัดสินใจก่อนครับ เพื่อประโยชน์ของตัวท่านเอง ซื้อรถทั้งทีนะครับ ห้องเครื่องเดิมๆตามนี้เลยคันหน้าเรียบๆ ห้องเครื่องสวยสะอาดเลยทีเดียวครับ นี้ ภาษี 66 ครับ สิงหา 66 ภาษียังไม่ขาดนะครับ เล่มชุดโอนครบๆ สนใจติดต่อเจ้าของโดยตรงได้เลยสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนนะพบกันใหม่คลิปหน้า ยังไงฝากกดติดตามกดถูกใจให้ด้วย สวัสดีครับ